ជម្រាបសួរ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ นี่มาดูแม่ครับ
แม่
แม่กับพ่อเอาโซล่าเซลล์มาดูดน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ผมก็ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ มาดูดน้ำนะครับ ออกนะครับ แล้วก็จะดำนาเก็บหอยออกนะครับ ก็ดำได้ครึ่งหนึ่งนะครับของตรงที่ดูดน้ำออกนะครับ จะให้ดูปลานะครับ นี่แม่จับปลากับพ่อ แม่เอาไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เมื่อตอนก่อนตอนเที่ยงนะครับ ก็ไม่ได้มานะครับ แต่ผมเห็นที่บ้านนะครับ <coughs> ผมก็ไปทำงานมาเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เลยตอนบ่ายเนี่ยครับเพิ่งแต่เสร็จงานก็เลยลงมาดูครับ ปลาครับ ผมก็ไม่คิดนะครับ ว่าจะมีปลาเยอะขนาดนี้นะครับ
เออ พอน้ำแห้งเอามีแต่ปลาวิ่ง
ไปเลิกโมตอนตราบ่ ตอนตึกเจริญบ่
มี
แต่เต้นปูวีบานจิมัดปะทาไปจุ ให้มันได้ยินอะไรตรงไหนจั่วดังแท้
พอแล้วคุณ ไม่ใช่หรอ
มีทั้งปลา กดนะครับ
ปลากดกีอยู่ที่บ้านแล้ว 4-5 ตัว
ปลาเนื้ออ่อน อันนี้ปลา ขาวนะครับ เขาเรียกปลาขาวอะไรหรอครับ ไอปลาขาวนี้นะครับ
มีแต่ปวงมีแต่ กุ้งก็มี
กุ้งถ้าได้สดๆนะครับ เอาไปอันนี้ครับ
โน
ไปทำอะไรนะ ไปทำก้อยทำไปจอมก็แล้วแต่ชอบนะครับ แดดจ้าเลยครับ
แดดจ้าก็วูบวูบวูบไม่ใช่มันแห้งมากมันเลยบอกว่าตาได้ยินเสียงวูบวูบ โอ้ขาหมุกยัง โอ้ไม่ทัน โอ้ย ตามันสิจับเด้ ค่ะกระโหลกเลย มันไหลไม่ทันเลย
ได้หอยขมด้วยครับ หอยจุ๊บ
เยอะแยะเลยกำลังขึ้น
เก็บแบ่งให้มาตูม
ไม่ตอนเที่ยงนี้ก็ไม่ได้ ตาไปเปิดหน้ามันก่อนมันดังวุบวุบแล้ว
นี่แหละครับ ข้อดีของการที่เราซื้อพลังงานขาดนะครับ ระยะยาวนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ
รำจับตึกเดียว โอ้ย ล้างเองครับโอ้ โอ้ย หนูจะบ้าเองเนาะ
เหมือนโบราณเลยครับทีนี้ <laughs> ตาขุดไปตรงนู้น โอ้ ตรงนู้น ตรงนู้นก่อน นี่ถ้าเป็นแมงจีซอนก็นี่แหละ ทำคล้ายๆ นี้แหละครับ เอาน้ำ วิดน้ำใส่แล้วก็เหยียบนะครับ ก็ขึ้นมา <laughs> ดูแม่เก็บหอย มันปลาเนื้ออ่อนยายข้างหลัง โอ้ ปลากด กล้าก็เหลืออยู่ประมาณแปดมัด ก็หมดนะครับ ก็ไม่มีกล้าดำแล้ว กล้าหมดนะครับ โอ้ ปลาซิววะนี่ ตรงนี้หรือกุ้ง โอ้โห ลอยเต็มเลย แดงแจ๊ด โอ้ ปลากดครับ
โอ้ย
เต๊ะ มันเหมือนมีปลาอยู่ข้างบนนะยาย
มี แต่มันยังไม่ได้ไปเอา เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บปลาข้างนี้ก่อน นี่หอยอันนี้เยอะแยะเลยสิเนี่ย
ให้อะไร
หอยจุ๊บ
อ๋อ โอ้ ลูกปลาครับ ตายเต็มเลยครับ ขาวโบ๊ะ โอ้ ปลากดก็เยอะเหมือนกันเด้นี่เนาะ ดูเสียงไอ้นี้ทำงานครับ อะไรนะ ไดโว่ทำงาน ความเข้มของแสงเริ่มมีมากแล้วครับ เสียงเริ่มชัดแล้ว เราดูนะครับ มันจะดูดเข้า <laughs> เมฆบังอีกแล้วครับ ความเข้มของแสงเริ่มจาง เสียงชัดมาก เดี๋ยวผมจะลองจับ จะไปเก็บหอยจุ๊บให้น้องชายครับ มันอ้วนเนาะปลา
มีแต่ไข่เอง ตัวเล็กตัวน้อยก็ไข่หมดเลย ตึกវាខ្លះបៀតក្លូវាខ្លាំងហើយពោះ ต้องជីឲ្យចុះទៀត ងាប់
สำหรับคลิปนี้ก็อำลาบายบายกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ